ในแต่ละวันสมาชิก APX จะรับและนำส่งพาเลทในพื้นที่จำเพาะของตน ซึ่งระยะทางจะค่อนข้างสั้น จึงทำให้รถบรรทุกของสมาชิกสามารถรับและส่งพาเลทได้อย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ เมื่อรถบรรทุกของสมาชิกแต่ละรายกลับมาสู่คลังสินค้าของตน ก็จะทำการถ่ายสินค้าและรวบรวมสินค้าไปยังรถบรรทุกใหญ่ ที่จะทำการขนถ่ายกระจายสินค้าไปยังศูนย์กลางที่กำหนดอีกทอดหนึ่งศูนย์กลางคลังสินค้าทั้งหมดปฏิบัติการตามตารางเวลาตายตัวสำหรับการรับส่งพาเลท ศูนย์กลางคลังสินค้าที่กำหนดไว้จะทำการส่งสินค้าไปยังศูนย์กลางหลักในตอนกลางคืน และรถบรรทุกทุกคันจะถ่ายสินค้าลงสู่ศูนย์กลางหลักภายในเที่ยงคืน หลังเที่ยงคืนก็จะเริ่มการขนสินค้าขึ้นรถบรรทุกเพื่อที่จะได้ทำการขนส่งต่อไปยังศูนย์กลางหลักอื่นๆที่กำหนด หรือไม่ก็ส่งตรงไปยังคลังสินค้าของสมาชิกโดยตรงเลยในบางกรณี ศูนย์กลางที่กำหนดนั้นจะทำการถ่ายพาเลทจากรถบรรทุกที่เพิ่งมาถึงไปยังรถบรรทุกของสมาชิก เพื่อส่งกลับไปยังคลังสินค้าของตนให้พร้อมสำหรับการจัดส่งในยามเช้าที่จะถึง วงจรจะสมบูรณ์เมื่อพาเลทที่ได้รับมาได้รับการจัดส่งอย่างปลอดภัยไปยังจุดหมายปลายทาง แล้วจึงเริ่มวงจรการขนส่งใหม่ สมาชิก APX ปฏิบัติการในเขตจำเพาะของตน จึงเชี่ยวชาญในพื้นที่และรู้จักลูกค้าของตนดี ทำให้สามารถให้บริการอย่างทั่วถึงและอย่างมืออาชีพได้